สบายดีสบายดีสุขุขุนนาสุบอนสบายดีสิเามันนีพี่น้องก็างสิโก้ลงไปใส่นี่ยร้านไผ่เอามันงิชยให้วันเจ๊สายฝนเปนไปเลยเห็นนั่นร้านไผ่ิมาเผาหรอเ่เห็นพวเจ๊นไปเอายางก็บใบยางก็มือเว้นใบหนาเป็นยางวาเจ๊ฝนลงแล้ววะสัน หมอจะได้ประสัทยาประสายาะเออต้นบ้านสักหายใจหายใจฝึกเนนาอกเือใแไปว่าเขารลภอยู่บ้านนอกพี่โลภไปทางแดงบ้านนอกแตุ่กเขาเมืองต่อบด้ลภมาไหนุกเขาไปห้ามอใหญ่ถึกว่าสองคนั้้มีอะไรใกระเพรากระเพานกระอึ้าหน้าหนหน้าไหนมีกระสอะขา จะโดนนะมันจะจนเบิดพคืนเบิดไผ่นะคะกาคืนกามื่อน้องสลากก็ปาบอยก็ห้ากมือออห้ากมือของกินนี่เยเก้าวลงมาบอกย่างว่าอนเบาไวุดดูตโอ้ยเบาไว มวยบัวควันก็หักออมาแต่สูตรลดน้ำปลาลุเมื่อนี้เนาะหลังจากที่เมื่อก่อนนะก็สูตรลดน้ำคือการแต่ว่าเมื่อนี้เขาก็มาสูตรอยู่ต่างบ้านปลาลุเมื่อนี้เพื่อให้ว่าความสบายใจเขา าเต้นขึนมานราจะสงขาดน่นนเลยเอ้เออเอต้นโดเต้นโดงของไพ่ลูกมนดิเตียงมันตัส่งขาดห่อนกว่าเขาอยู่ใกล้ม่จะเบ่งลุกป้าไว้น้ำยายเพินธรรมสิดีแล้วขยันกี่ขึ้นในนบ่ยังยังหันแหละน้ำหนามหนามเตียงจะเล่นเนี้ยกลางว่า เาินอนอ่ดูด,ดไอกๆ่นร<บ>าอาหอลเลม,มือไปล,ลูกสวนไปนหงมอมโบปไปตอนขำมือก่อนเออเพื่องวาอันบปไปกระจาเดียวคนเถ่าเพื่องวาเนี่ยได้กัะตายอยู่และเฟื่อว่าเฟื <laughs> ่องวาจังสั้นแหละ กะเอาคนไปได้กับผไปนึอเล็กสินอย่างไปเองดอกเป็นแห้งบาทนี่ผินเป็นแห้งอะไรบาทนี่ให้ใจบอกอยากให้พาไปแต่กลางคืนพะบาทไปกันบอกเองบอกเองนบอกเ้ใจบอกว่าอไเงยกดิดีสคนอดนนไปเลยทางมบเปื้อนเปื้อนแมนแมน ประตกระตตาบ่มีทั้งแผ่นสาทั้งหมอไพ่มีแนวี่แไปทำเป็นีลบากไดใ่ตามรดนีหลดกูบยงบสละสองสามพันมาเดินทางทำหูต้องกำัขึ้นหัวเจียบเป็นหนุนเนาะแต่บางทีแบบ หมูเป็นหมูเป็นไปเฮ้ยพาไปแน่ผมอ่ะนั่นแล้วอันเวลาจําเป็นนั่นนี่กรับใครแน่อเอาไปทานข้าวมหนไปหาข้าเจ้าไปขยะมันบมทันปวใจเพื่อนขาเตี้ยที่วสว่างเงินพอสาวข้ามมวลเหนื่อยเมื่มมอยไปน,น้ำมนาตัวอ้วกอ่ะตปวใหญาพะเยาโอ้ยในตัวาหาสชุดลดหน้า ทำบุญักบาตรวดหน้าอืมพูนอออนั่นแหละกรมในเวรแ้่เลยมันหอนที่เนี้หอนแล้วเนี้ยนะเมื่กี้เสียนย่างเกาสิขาอัน ย h บวะห้องไหนก่อนเออลงควันลงควนลงควนเจ๊สายแจกไปสรูกสาวโอ้ยชอบใจนะเป็นบรด์เจ๊ไหมวะเจ๊ไม่นั่งยากเจ๊อ่หนู่นนึงออแอกอกแล้วพกใหแ้เากขัวเขียนมันสืบเสียมโอตอนนี้บเจ็บถาเบื่งเดิอประมาณมือแรง มือแรงนะมันเสียนปูดเสียนะเห็นมเขาลงกับน้องมวยนไหมันกูนนะซกเค็มหน like okay. ึ่งกับยาสองเท่าแปแชนหนึ่งแฮมหมซีเซเวอร์ดัดแช่นหนึ่งมันลงลดน้ำลดน้ำบริลโลมันหงิ่งแบละพื้นพ่อมันข่ำกับมับข่ืพัวทางพัอทางมังินรากับแล้วบ่ นี <S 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 ่ยห้าวันอันลงนี่ก็ทัวพันตอนทัพอถเพืมาด้วเปกินงูกระาอ่มันเป็นคันคู่อันเนาะเป็นรุงเทในโนนนี่เอ้อสวงลุงสวงนั่นเตลงอไรยเนี่ยนิโอ้ยไปไสมาไสกันหนขนาดเลยมาตะเทงล บ็ดเงินเท่าไรเพจิงฮะเื็ดแสนโอ้คือสิบหกแท้เบิดประมาณสิบสิบเข็ดยังไงเข็ดยังไงเงินจะกินแล้วเพจิงอยู่อันนาภูบอมนะคัมบบ่มาสวัสดีปพาลุงแม่ลูกอยู่นะคัมบ์ไทยเช็งชาเมืองเลยจะเดิดคามบะอันนี้รอส่วงเฮาแหงโอ้ยขนาดเลยบัดเพจิงคือของมหาเบัดบริมีรายได้บาทนี้ แต่ก่อนเาสมนังดงื mm ่อนตรวจมนี hmm. ่เดือนนี <that> that that <laughs> ้เดือนหเดนกเขาเงียนนี่ก็มอหาอะไรนี่อันสีได้กนอันเงได้เบิงมาให้ตรวจมันได้ล้วปีนี้แฮนแลือแฮนลวจะได้ลูกรนี่น่ะนเตรียมข้าดนวะจ้ะแนถ้ากันแฮนโบจบไมแม่บอกให้เอา เดี๋ยวจะมาเลมว่าเจ็ดเอานเอาเยแ่นไปเนเนนั่นเียนต่อแล้วเห็นนอเหยนนั่นตัวเองอะไอสิตัวเองอะได้อ่สิแตงกุ้มปจ่งอ้าเมียกรได้มันเชีได้หามเนาะเบื่อธรรมชาติบาคนกระจบมาเพียงแค่โมหะพอเลยเขาโมหกบานนี้บมได้บมได้เนเขาแีก็ได้ข้นเลยโหก เด็่ได้ข่าวพากันชวนกันไปเหตุงานช่วงนะเป็นรีดนมงัูอ่ะอันส่งกุ้งน่ะมิแตคิโตมส่งผงกูแกะถิ่นอเขาในเมืองเซยอันบมีแติโตมงก็ใส่ตมือนะกเอาหนามใส่ตมือในลูกเปียกเบ่ดเลยลูกออกิโตมทางยยงบ่อค่ะเขาไปในเมืองเซยปรนก็ขอดเพื่อนแล้วเหรอจะมาตรงนั้นขนาดลดกับสภาพหลดใช่มิต้ม ขึ้นยังไงข้อหนึ่งงานนั้นตู้ฟุบอ่ปั้ดผุนผุนไปจอดอยู่ต่างหมู่ในบาทนี่อยู่เทียงไหนเทียงหน้าเจสไซคือเก่าเฮากะมาหน่ะปลลุงมาสูตรถน้ำก็เลยแหวกเข้ามามาสูตรถน้ำลูกชายครับป้าไหวอยู่น้ำมัน เอาใส่ย oh. wow. ัยร้นานเอาสุต่อเด้อ้านาวแาเลแงลงมาำนางคนเดียวดคนเดยว้านะเซาามีห้าจักสิข้าวได้แหละถาพ้นอยู่เป็นได้ทงบาทดทั้งบานดำแล้วอยทางบานดำนตดำน่ะห้านเอา

มันน้อยอีกทางด้วยฮะน้องนี่เราจะห้กับโต๊ะตาแต่ตาหนึ่งปาดน้องมวยเห็ดขาดแช่บาดนี่ยัดชัยหยาดชัยภูนปานอูดนูเอาซะเลยอูดมูเด็กเฮ้ยหมูเห็ดน่าจะชิโซไว้ดูไว้กันให้เจ้าไวให้ใจ้าัวเมียมันเฮ้ยเมียมันนึงเมียมลงเมียมันแกนส่งน่ะใส่บ่นเก็บ สมเห็ดขักแค่หวานี่ตาเหนะยาบยางบาทตากองกระเซียนสลบน้ำควันนี่แหละอืมอืม้าหอ,งอาออองอเทียหรอ,อวังเออวงอันนี้เนวะงามเลย เราปรุงมันนี้ก็สมัครพักคกันแล้วก็เสียละเป๊ะกันมันนี่จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองบมาทำมันเว่ยเขามาเบิ่งปลุงเฮาก็ได้เห็นน้องมวยแบบก็ร่างเซียนคลับกายแหละแนวเขาบอกเห็นเนาะน้องมวยเฟ้ยแฟ้เฟ้เฟ้เาใส่เนี่ยมาพอดีเห็นหยาเพื่อนเอินหยาเทนเพื่อนเนี่มาก็สิได้เมื่อเบิ่งตาเพื่อนต่อปลุงยัง หอ,อกแแหกอยู่จะได้กับพ่อกับลูกกันหนาไปลุงเอ้สบายดี